กัดแล้วครับน่าจะเป็นปลาช่อนป๊อกนะครับอ๋อวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยครับ พอสายให้ตึงนะครับแล้วค่อยวิทนะครับ อันนี้ผมปล่อยส่งนานเลย โอ้โหวิ่งออกมาข้อนี้ นะครับ พอกัดแล้วส่งสายนะครับพอส่งสายเสร็จ เราม้วนสายให้ตึงนะครับเช็คสายให้ตึงพร้อมกับวิทนะครับ ปลาก็จะอยู่นะครับ โอ้ มันชันหน่อยครับพื้นที่ โอ้โห อุ้ย <laughs> เป็นปลาช่อนนะครับไซส์อ้วนเลยครับพอได้ครับ มาดิ้นหลุดตรงด้านบนนี้นะครับลงไปเลย นะครับกัดกบยางนะครับผม บางคนอาจจะถามว่าทำไมผม set hook ไม่ติดเลยนะครับ ก่อนที่จะ set hook นะครับคือเราต้องเก็บสายนะครับให้ตึงก่อนนะครับพร้อมกับวิทนะครับผมถ้าเราไม่เก็บสายเนี่ยพอเวลาเราวิทมาเนี่ยสายมันจะหย่อนนะครับพอสายหย่อนเนี่ย มันก็จะทำให้เบ็ดเนี่ยอาจจะไม่เข้าปากปลานะครับอาจจะทำให้ปลาหลุดได้หรือคายเหยื่อออกได้นะครับผม วิธี set hook นะครับทำให้ปลามีโอกาสที่จะติดเบ็ดสูงเนี่ยก็คือต้องเก็บสายก่อนนะครับเก็บสายให้ตึงก่อนนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มาดิ้นหลุด <laughs> ข้างหน้าครับ โอเคครับเอาใหม่ครับผม ได้บ้างหลุดบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าได้อย่างเดียวปลาหมดแน่ครับ สุดยอดครับ กล้องดับพอดีครับ ไม่รู้ดับได้ยังไงนะครับเนี่ยครับ กัด ตอนถ่ายกัด ไม่ติด ดันถ่ายได้ยาวนะครับเพราะปลาติดเนี่ยกล้องดับเฉยเลย <laughs> ไม่ค่อยดีแล้วครับกล้องผม กบยางนะครับเนี่ยครับตัวนี้เข้าเต็มปากเลยมิดเงี้ยงเลยครับ พลาดเลยครับ นะครับ โอ้ขายลูกปลาออกมาเพียบเลย เป็นปลาช่อนนะครับผมไซส์ ป๊อกๆนะครับแต่ว่าอ้วนอ้วนมากเลยครับ กัดกบยางนะครับมิดเลย กบยางแก้คัน โอเคครับตัวนี้ไปทำอาหารนะครับผมอ้วนมาก กบยางครับผมสุดยอดมากครับ